สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ พามาชมไผ่ช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปไผ่สะดิ้งให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกัน รอบเย็นนะครับ วันนี้ ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ก็มีให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันไปก่อน ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ ชุดนี้ก็ยังเป็นชุดที่ให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกัน แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน โดยเฉพาะต้นพันธุ์ที่มีความแข็งแรงมากๆ นะครับ รากเยอะ พร้อมปลูกได้เลยนะครับ นี่ครับ ชุดนี้เลย ชุดนี้เป็นชุดที่ผมเตรียมไว้สำหรับการชุดจองนะครับ ชุดจองแล้วก็ชุดไม่จองก็มีนะครับ นี่ครับ มีให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจที่จะได้ไผ่พันธุ์สะดิ้งไปปลูกนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดิม พันธุ์ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูกนะครับ มีให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกันสำหรับช่วงนี้นะครับ ไผ่สะดิ้งพร้อมปลูก ไผ่สะดิ้งที่สร้างรายได้ครับ ไผ่สะดิ้งที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปี มีให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกัน วันนี้ก็มาดูตัวอย่างสำหรับที่ผมได้จัดส่งให้กับเพื่อนๆ หลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ที่ส่งไปชุดนี้แหละนะครับ ชุดนี้เลย ส่งให้เพื่อนๆ ได้ชมกันนะครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลนะครับ วันนี้ก็ถ่ายสวยไหมครับเพื่อนๆ ครับ นะครับ พันธุ์ไผ่สะดิ้งที่พร้อมปลูกแล้วนะครับ มีให้กับเพื่อนๆ ได้ชมกัน วันนี้รอบเย็นสำหรับไผ่เนี่ยครับ ถ่ายสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ขอบคุณนะครับ ท่านที่สอบถามพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับ โทรสายตรงก็ได้นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 0939654964 ได้เลยนะครับ